สวัสดีครับ EP นี้จะนำเอา สิบ วลีที่พบบ่อยที่สุดในหมู่คนที่เป็นนักยอมแพ้มาฝากกันนะครับ พร้อมกับจะมีทริคหรือว่าเคล็ดลับวิธีคิดเล็กๆน้อยๆบางอย่างที่จะปรับความคิดของเราให้เปลี่ยนจากนักยอมแพ้ให้กลับมาเป็นนักสู้กันนะครับ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะกังวลเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผนที่ได้วางเอาไว้ และก็จะเป็นการดีที่เราจะทำการประเมินและก็ปรับเปลี่ยนเมื่อกลยุทธ์เดิมไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราเคยคาดหวังเอาไว้ บางครั้งความล้มเหลวของเราก็ยิ่งใหญ่ชวนให้เราท้อแท้ บางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่น่าอับอาย บางครั้งเราก็สงสัยในตัวเองมากเกินไป จนจิตใจของเราถูกล่อลวงให้ใช้วิธีที่ง่ายที่สุดในการกำจัดความรู้สึกไม่สบายใจของเรา นั่นก็คือการยอมแพ้ การเลิกทำสิ่งที่เราทำอยู่เสีย เราจะได้ไม่รู้สึกกดดัน ไม่เครียด พวกเราหลายคนอาจจะเคยเป็นแบบนั้น และอาจจะเคยยอมจำนนต่อสิ่งที่ล่อเราให้ล้มเลิกความพยายามในบางครั้งนะครับ คนเรามีระดับความอดทน ความมุ่งมั่น ความจริงจัง ความแน่วแน่ในระดับที่แตกต่างกันก่อนที่จะยอมแพ้หรือว่าล้มเลิกนะครับ สำหรับบางคนการยอมแพ้เป็นเรื่องที่ง่ายดายที่เขาจะพูดหรือแสดงออกมา เพียงแค่รู้สึกว่าอะไรเริ่มยากหรือมีปัญหาเพียงเล็กน้อย ความรู้สึกของการยอมยกธงขาวก็จะมาอย่างรวดเร็วและก็ง่ายดาย พวกเขาจะยอมแพ้ง่ายเกินไปในทุกๆเรื่องของชีวิต ถ้าโลกนี้มีคนที่ต่อสู้และไม่ยอมอะไรง่ายๆ ถูกเรียกว่านักสู้ ก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ยอมแพ้ง่ายเกินไปจนน่าจะถูกเรียกว่านักยอมแพ้ ต่อไปนี้เป็นสิบวลีที่บรรดานักยอมแพ้มักจะใช้กันนะครับ หนึ่ง นักยอมแพ้ชอบพูดคำว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันล้มเหลว ความกลัวที่จะล้มเหลวนั้นทำให้เราเหมือนเป็นอัมพาตนะครับ ความคิดล่วงหน้าไปถึงเรื่องความผิดหวังและความน่าอับอาย ถ้าล้มเหลวในสิ่งที่ยังไม่ได้ลงมือทำให้สุดทาง มันจะขัดขวางไม่ให้เราพยายามลงมือทำตามความฝันอย่างไม่ลดละ วิธีเดียวที่เราจะเอาชนะความกลัวที่จะล้มเหลว ก็คือการมองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้และก้าวหน้า คุณจะต้องเข้าใจว่าในทุกเส้นทางสู่ความสำเร็จ การรับความเสี่ยงมีบทบาทสำคัญเช่นกันนะครับ คำว่าชีวิตนั้นในตัวของมันเองมีคำว่าความเสี่ยงเป็นส่วนประกอบอยู่เสมอ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความกลัวที่จะล้มเหลวทำให้คุณกลายเป็นคนล้มเลิกตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นนะครับ ข้อสอง นักยอมแพ้ชอบพูดคำว่า ตอนนี้ฉันไม่มีเวลา คำนี้ใช้กันมากในหมู่นักยอมแพ้ ในเวลาที่เผชิญกับความทุกข์ยากเมื่อเป้าหมายและความฝันของพวกเขาถูกท้าทาย นักยอมแพ้จะวางแผนการหลบหนีจากการต่อสู้ พวกเขาจะพยายามลดผลกระทบของมันก่อนที่มันจะมาถึง ด้วยการโน้มน้าวและก็บอกตัวเองว่า มีเวลาไม่เพียงพอที่จะทำอะไรให้สำเร็จ พวกเขาขาดความอดทนและความอุตสาหะที่จะพยายามต่อไปและทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งที่เป็นปัญหา ข้อสาม นักยอมแพ้ชอบพูดคำว่า ไม่มีเหตุผลที่จะไปต่อหยุดดีกว่า บ่อยครั้งเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราคิด เราเริ่มสู้ชีวิต และชีวิตก็เหวี่ยงหมัดใส่หน้าเราอย่างแม่นยำ เราถูกชกล้มลง และเรามึนงง เราสิ้นหวัง แต่เราก็ยังต้องหาเหตุผลที่จะสู้ต่อไป เราต้องพยายามต่อไป เพราะไม่เหมือนกับผู้ที่ล้มเลิก ผู้ชนะมักจะมีเหตุผลในการลุกขึ้นสู้และพยายามอีกครั้งเสมอ ข้อ สี่ นักยอมแพ้ชอบพูดคำว่า ฉันไม่ดีพอสำหรับสิ่งนี้ ความรู้สึกด้อยค่าและความนับถือตนเองต่ำนั้นเป็นสาเหตุหลัก ที่ทำให้ผู้คนเลือกที่จะล้มเลิกในการต่อสู้ เพื่อสิ่งที่พวกเขาเคยเชื่อมั่นนะครับ นักยอมแพ้มักจะเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น แล้วก็ชอบสรุปว่าพวกเขามีความสามารถน้อยกว่า และมีทักษะน้อยกว่าคนอื่น ข้อ ห้า นักยอมแพ้ชอบพูดคำว่า ฉันไม่ฉลาดพอ พลังสูงสุดของสายพันธุ์มนุษย์เรา คือความสามารถในการเรียนรู้และรับความรู้มากเท่าที่เราเห็นว่าจำเป็นในการทำงานให้สำเร็จ เมื่อใครสักคนคิดและบอกตัวเองว่าเขาไม่มีข้อจำกัด ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหยุดอยู่กับที่ ส่วนในความคิดของนักยอมแพ้ เขาจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเรียนรู้ และฝึกฝนทักษะและความรู้ที่จำเป็นสำหรับการทำงานที่พวกเขาได้เริ่มต้นให้เสร็จเรียบร้อย ที่จริงแล้วความฉลาดหรือไม่ฉลาดนั้นอยู่ที่ความคิดทั้งนั้นนะครับ ข้อ หก นักยอมแพ้ชอบพูดคำว่า ฉันหาแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจไม่เจอ คนส่วนใหญ่มักจะล้มเลิกเพราะขาดแรงจูงใจ ขาดแรงบันดาลใจ หรือว่าถูกกระตุ้นจากภายนอกให้เดินหน้าต่อไป ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับที่จะได้รับแรงบันดาลใจจากภายนอก แต่ความมุ่งมั่นตั้งใจทั้งหมดของคุณในการทำงานให้สำเร็จ ไม่ควรขึ้นอยู่กับแรงจูงใจภายนอกเพียงอย่างเดียว จงปล่อยให้แรงผลักดันมาจากข้างในของตัวคุณเอง ค้นหาเหตุผลที่ถูกต้องว่าทำไมคุณถึงต้องการทำสิ่งนั้น และต้องการทำให้มันสำเร็จ ให้ความต้องการจากหัวใจของคุณเป็นแรงจูงใจที่สำคัญที่สุดของคุณเสมอ ไม่ใช่จากภายนอกนะครับ ข้อ เจ็ด นักยอมแพ้ชอบพูดคำว่า บางทีมันอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับฉัน เมื่อจิตใจของคุณหมกมุ่นอยู่กับการคิดที่จะยอมแพ้ มันก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณที่จะเริ่มโทษโชคชะตาไปทุกเรื่อง ด้วยความเชื่อที่ว่าสิ่งที่ควรเป็นของคุณ มันก็จะเป็นของคุณ จะทำให้คุณลืมไปว่า แม้เพื่อสิ่งที่มีความหมายสำหรับคุณ คุณก็ยังต้องทำงาน ยังต้องพยายามทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา ถ้าคุณคิดว่าอะไรที่ควรจะเป็นของคุณ โชคชะตาจะกำหนดให้มันเกิดขึ้นเอง แทนที่คุณจะทำงานหนักเพื่อบรรลุเป้าหมาย ก็เท่ากับว่าคุณใช้โชคชะตาเป็นข้ออ้างในการล้มเลิกนั่นเองครับ ข้อ แปด นักยอมแพ้ชอบพูดคำว่า ไม่มีใครเข้าใจว่าฉันกำลังเจออะไรอยู่ ดังนั้นจึงไม่มีใครช่วยอะไรได้ โลกนี้อยู่มานาน โลกนี้มีคนหลายพันล้าน โลกนี้มีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมายทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี มาเป็นร้อยๆปี มีคนเคยเจอและแก้ปัญหาทุกอย่างมาแล้วทั้งสิ้น มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณเจอ มั่นใจไว้ก่อนได้เลยว่าจะต้องมีใครสักคน เคยเจอมันมาก่อนคุณ และก็ผ่านมันมาก่อนคุณได้แล้วทั้งนั้น คุณมั่นใจได้เลยว่า คุณเกิดในโลกยุคนี้ ที่โลกพัฒนามาถึงขั้นนี้ มีไม่กี่อย่างในโลกนี้ อันที่จริงคือแทบหาไม่ได้เลยในสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆ ที่คุณจะหาความรู้ หาคำปรึกษาในการทำหรือในการแก้ไขไม่ได้ ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ หรือเจออะไรอยู่ อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป หรือมองว่าตัวเองเจอปัญหาพิเศษมากกว่ามนุษยชาติคนอื่นๆ ถ้าคุณเปิดใจกว้างและพยายามมากพอ คุณก็จะพบเจอกับใครบางคนที่เคยอยู่ที่นั่น เคยทำเรื่องนั้น เคยแก้ไขมันมาได้ก่อน ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไป คุณควรหาตัวช่วย หรือกลุ่มคนที่ให้คำแนะนำแก่คุณได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการล้มเลิก แล้วคุณจะหาได้จากที่ไหน จากคนที่คุณรัก จากคนที่รักคุณ พ่อแม่ หัวหน้า ผู้บริหารบริษัทของคุณ ครูอาจารย์ นักจิตวิทยา แพทย์ ห้องสมุด หนังสือ อินเทอร์เน็ต และอีกมากมาย นั่นคือคำตอบที่กว้างมากจนไม่มีใครสามารถอ้างได้ว่าตัวเองพบปัญหาที่พิเศษที่มนุษย์ไม่เคยเจอ อย่าเอาแต่คิดว่าไม่มีใครช่วยคุณได้ ตราบใดที่คุณยังไม่ลองดูหลากหลายวิธีเสียก่อน ข้อ เก้า นักยอมแพ้ชอบพูดคำว่า พวกเขาทำได้ดีกว่าฉัน การเปรียบเทียบมักก่อให้เกิดความไม่พอใจ เราเริ่มดูถูกความพยายามของเรา และสิ่งที่เราสามารถทำได้ เมื่อเราอ้างอิงโยงตัวเราเข้ากับคนอื่น ขอให้ยึดถือเป็นหลักสำคัญไว้เลยนะครับว่า คนคนเดียวที่คุณสามารถเปรียบเทียบตัวเอง เพื่อการเติบโตและก้าวหน้าได้ คือตัวคุณเองเท่านั้น ดูว่าคุณสามารถเอาชนะตัวเอง ทำได้ดีกว่าที่เคยทำมาแล้วมากแค่ไหน คุณก้าวหน้าขึ้นมากเพียงใดเมื่อเทียบกับตัวคุณเองในวันเวลาที่ผ่านมา คุณมาไกลแค่ไหนแล้วจากจุดเริ่มต้นของชีวิตคุณ ทำให้ดีกว่าตัวคุณเมื่อวานวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย ตัวคุณเองคือคนคนเดียวในโลกที่คุณจะต้องเปรียบเทียบนะครับ ไม่ใช่ใครอื่น ข้อ สิบ นักยอมแพ้ชอบพูดคำว่า ฉันเหนื่อยเกินไป คุณเหนื่อยเกินไปใช่ไหม โอเค คุณอาจจะเหนื่อยได้ แต่ว่าโลกนี้มีใครบ้างล่ะที่ไม่เหนื่อย บางครั้งชีวิตก็ทำให้เราหมดแรง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมแพ้ ล้มเลิก จงอดทนกับตัวเอง พักผ่อน ตั้งสติ แล้วกลับมาลุยต่อ ก็เท่านั้น ขอให้ทุกคนมีจิตใจเป็นนักสู้ ทิ้งคำพูดและวิธีคิดแบบนักยอมแพ้ออกไปจากชีวิต และประสบความสุขความสำเร็จอย่างมากกันทุกคนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณครับ และก็สวัสดีครับ